หัวหน้าชวนลาออกต้องดูอะไรบ้าง เรื่องนี้เป็น classic case เลยครับ บางครั้งบางหน หัวหน้าทะเลาะกับเจ้าของบริษัท แล้วตัดสินใจทุบโต๊ะเปรี้ยง เฮ้ยออกแล้วก็พาอยู่ทีมทั้งหมดยกขบวนออกครับ วันนี้เราอยู่ท้ายขบวนครับ เราอยู่ในขบวนด้วย แล้วเขามาชวนเราออกต้องดูอะไรบ้าง วันนี้สิ่งที่พี่นันใหญ่บอกคือ มันจะอยู่หรือมันจะไปเนี่ยมันไม่ได้บอกว่ามีอะไรผิดมีอะไรถูกเนาะแต่ให้เป็นเงื่อนไขว่าเฮ้ยเราต้องดูอะไรบ้าง เรื่องแรกก่อนเอ้ยเวลาที่เราไปอยู่ที่ทำงานใหม่ แน่นอนสภาพแวดล้อมทุกสิ่งทุกอย่างเกิดการเปลี่ยนแปลงใหม่หมดเลย สิ่งที่เราต้องเริ่มกลับมาดูคือ เรายอมรับการเปลี่ยนแปลงตรงนั้นได้บ้างไหม เช่น การเดินทางที่กินที่อยู่ออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยพยายามดูให้ดีก่อนตัดสินใจนั่นคือเรื่องแรก แต่ เรื่องนี้ยังไม่หนักเท่ากับ เรื่องที่2ครับนิสัยของคนที่เป็นเพื่อนร่วมงานที่ใหม่ครับว่าเป็นยังไงเขามี culture หรือเขามีสิ่งที่เรียกว่านิสัยขององค์กรเป็นแบบไหน เราถูกจริตกับองค์กรนั้นๆไหม ถ้าสืบข้อมูลตรงนี้มาได้ให้สืบไว้ก่อนครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจครับ และเรื่องที่3ครับ โอกาสหรือความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน พี่นันเชื่อมั่นว่าทุกคนเวลาไปเนี่ยอยากจะเติบโตในหน้าที่การงานอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ต้องเริ่มกลับมาดูเหมือนกันว่าเฮ้ยที่ทำงานใหม่ มันมีโอกาสก้าวหน้ามากน้อยขนาดไหน บริษัทแข็งแรงขนาดไหน เพราะหลายครั้งหลายหน เรากระโดดจากเรือยอชต์ลำใหญ่ ๆ ลงไปอยู่ในแพยางอ่ะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือโหมันเผชิญคลื่นอย่างเงี้ย <laughs> มันก็ถ้าไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่จะต้องเลี้ยงดูคนข้างหลัง มันก็ไม่เท่าไหร่ครับ เพราะฉะนั้นข้อที่ 4 สิ่งที่แมนอยากให้ดูคือดูเรื่องความมั่นคงของบริษัทที่จะไปใหม่ครับว่าเฮ้ยมันมีความมั่นคงมากน้อยขนาดไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดหน้าคิดหลังดีๆ บวกลบคูณหารเลขดีๆ อย่ากระโดดออกไปโดยไม่คิด เพราะสุดท้ายท้ายสุด เราจะกลับมาโทษคนที่เป็นหัวหน้าเราว่า พี่ไม่น่าพาผมมาลำบากขนาดนี้เลย